อันนี้อะไร lobster lobster โอ้
You get the kiss me.
อืม
Papa, there's a skeleton dinosaur.
ไดโนเสาร์เหรอ
Dinosaur skeleton dinosaur.
โอเค Baby shark ดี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  baby shark Daddy shark ตืดตืดดืดดืดดืด Daddy shark เฟรยาเย้ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย Give me five เย้ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ลูกร้องเพลงให้หน่อย <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับ ชาว Bradboy วันนี้คุณหนูเขาไม่ยอมไปโรงเรียน ไม่สบายใช่ไหมลูก งั้นเดี๋ยวเราไปดูอควาเรียมกันนะ โอเค ไปกินข้าวก่อนได้ไหมมามีไปทำงานเนาะ วันนี้เลยพาหนูมาอควาเรียมเนาะ โอเค จอดรถเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปหาข้าวกินกันก่อน ไปไปตรงไหน
Here.
There
Here. Oi, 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 look. A car coming.
โอเค โอเค ไปเดินเฟยหนูเอาเสือลงมาด้วยเนี่ยระวังนะ ระวังหายนะ โอเคไหม
Okay.
โอเค เราจะไปดูอะไรกัน ปลาฉลามใช่ไหม
Yes.
ไปดูปลาฉลาม ปลาฉลามแต่ไม่ใช่ baby shark นะ
So many cars.
รถเยอะเลยใช่ไหม
So many cars. Papa has so many cars.
โอเค Say Happy New Year ยัง
No.
Happy New Year everyone ถึงแล้วอควาเรียมเฟรยาเย้ Seahorse โอ้โห ตื่นเต้นขนาดนั้นเลย
Look,
ไป
look at there.
ไป
The seahorse.
ใช่ seahorse ลูก
Bye bye, seahorse.
bye bye seahorse one
Wow.
two อึ๊บโอ้ย ว้าว มากี่ทีก็ตื่นเต้นใช่ไหมลูก
Aha! I see a turtle.
อ่าฮะ Sea turtle
Yeah.
เจอเต่าใช่ไหม คนเยอะมากฮะ แล้วเด็กน้อยนี่ต้องมารออ่ะ รอแป๊บนึงนะลูกนะ แต่ได้ใกล้ละ เราเร็วเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย เข้ามาแล้วครับ ซื้อบัตรเป็นแบบตั๋วเยียคือแบบดีมากอ่ะ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้วก็เข้ามาเลย เข้ามาเสร็จเขาก็จะมีแบบให้ถ่ายรูป แต่เราไม่ถ่ายแล้วลูกเขาที่แล้วเราก็ถ่ายไปแล้ว ว้าว อะไรอะลูกตัวอะไร ตัวอะไร โอ้อันนี้อะไรอะ puffer fish
Yeah.
โอ้
I see a
ปักเป้า อันนี้อะไร lobster lobster ตื่นเต้นไปทุกอย่างมาไม่รู้กี่รอบแล้ว <laughs> โอ้โหคนบานเลยวันนี้ นี่ขนาดวันธรรมดานะอ๋อนักท่องเที่ยวเยอะ ไหนแพนกวินเหรอ ใส่ชื่อใส่ใส่ชื่อใส่คิดถูกหรือเปล่าวะมาวันนี้คนเยอะและเสียงดังมากไปไหนตรงไหน ว้าวเจอไหม shark โอ้ เห็นไหม วู้ ว้าว
There's a skeleton dinosaur.
ไดโนเสาร์เหรอ
There's a skeleton dinosaur.
โอเค อันนี้ก็เป็นจุดพักผ่อนนะฮะ ซื้อขนมขนมกิน ใดๆ พักกินในตรงในติมกินน้ำ หนูทำไมรีบจังเลยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะจบรอบละ อันนี้ปลาทอง ปลาทองเฟี ย
If you would like to see the feeding show, please come closer to the otter exhibit.
ลึก
This show will start at three o'clock.
นี่นี่ลุกเฟีย ว้า อู้ อู้ โอ้ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย นี่เหมือนตู้ปลาเลยฮะ ก็ตู้ปลาแหละ แต่ตู้ปลาขนาดใหญ่ อันนั้นหนูจับได้ต้องไปล้างมือก่อนลูก ต้องไปล้างมือก่อน ฮัลโหล <laughs> ปลาดาวจับแล้วคราวที่แล้ว สงสัย สงสัย อุ๊บ อะไรอ่ะ ไม่ใช่ spider ซะหน่อย ไม่ใช่ลูก ปูเสฉวน อู้ <laughs> โอ้ไปนั่งกับเขาดูสิเนี่ย ไปนั่งกับเด็กคนอื่นดูสิเนี่ย โอ้ย เอ็นดูลูก ได้เพื่อนใหม่เป็นคนสวีเดนเฉยเลยเฟรยา ไปคุยอยู่กับเขาดูสิ เล่นด้วยกันเฉยเลย คนสวีเดนซะด้วย <laughs> Oopsie oopsie โว้ Yeah <laughs> หนูดูนี่หนู ว้าว ไปดู shark ดีกว่า shark ว้าว Baby shark จืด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  Baby shark จืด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  Baby shark จืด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  Baby shark Mama shark จืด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  Mama shark จืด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  Mama shark จืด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  Mama shark Daddy shark ตืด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  Daddy shark ตืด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  Daddy shark ตืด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  Daddy shark มาแล้วลุกลุกเฮ้ยตัวนี้
Baby shark. Baby shark.
นี่ไง อันนี้ Baby Shark อยู่บน stage ละเฟรยาเย้ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย Give me five เย้ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ลูกร้องเพลงให้หน่อยโย่ <laughs> On stage ซะแล้ว ตัวไหน นี่ไง
Baby shark.
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Baby Shark ปะปะจบรอบพอดี ใช่ไหม ใส่ถือทรายใส่ถือทรายแควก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 โอ้ <laughs> อาเชเจโอ้ยฮักพิมกอดกอดเหรอลูก กอดกอดเหรอครับ <laughs>
You get the kiss me.
อืม kiss me เพื่อนใหม่เหรอ โอ้เพื่อนใหม่เหรอลูกเพื่อนใหม่เหรอ แล้วก็มาถึงทางออกฮะโซนดักละลายซับเด็กครับผม
Papa?
หนูมีหมดแล้ววันนี้ซื้อให้แล้วคราวที่แล้วไงเอานั้นเหรอมี shark เหรอ
Yes.
ไหนดูซิขอดูหน่อยดิว่าคราวที่แล้วเราซื้อหรือเปล่าเฟียเอาไหมเนี่ยเอาจริงเหรอ
Papa, there's a penguin. I get penguin again.
เวล
Yes.
ปับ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 หมุนเป็นแล้วเหรอ อุ้ย
Wow, that is here, boy.
อันนี้หนูไว้เล่นในห้องน้ำไงอาบน้ำหืม
Oh, it's so hot.
เดี๋ยววางเดี๋ยวหยิบเดี๋ยววางเดี๋ยวหยิบ ได้ได้ของเล่นมาใหม่เก้าสิบหกบาทไป let's go play วะเนี่ย Bye bye everyone see you next time อย่าลืมตาม Subscribe เฟรยาด้วยนะครับวันนี้พาลูกสาวมาอควาเรียมที่สยามพารากอนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับของเล่นอันใหม่ไปลุย ปล่อย bye bye เปรียบรอยยิ้มคืออากาศฉันต้องไม่ขาดยิ้มของเธอคือลมหายใจ เหมือนว่าความสุขไม่ได้อยู่ไกลคือเธอ เท่านั้น